สามสองหนึ่ง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ สวัสดีครับผม ก่อนที่จะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็จะขอเช็คชื่อก่อน นะครับ อ่านักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราขับรถ ด้วยความเร็ว นะครับ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปด้วยอีกอย่างหนึ่ง
สถานที่
สถานที่มันจะมีความเร่งนะครับ เปลี่ยนแปลงไปด้วย ก็เหมือนกับตอนที่เรายิ่งบิดรถด้วยความเร่งสูงความเร็วมันจะยิ่งเป็นยังไง
แรง
ก็เร็วขึ้นนะครับ ตามลำดับ
แรง
เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าความเร่งนะครับ อ่าก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนครูจะให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ก่อนนะครับสักห้านาที อ่าเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของความเร่ง
ปอง
นะครับ ความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วในขณะหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นปริมาณปริมาณเวกเตอร์เหมือนกับความเร็วเลยนะครับ ซึ่งหน่วยของความเร่งจะเป็นอะไร เมตรต่ออะไร
เมตรต่อวินาที
ต่อวินาที ต่อวินาทีมีอะไรอีก
กำลังสอง
ยกกำลังสอง
เรียงสอง
นะครับ เพราะอะไรมันถึงเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง รู้ไหม
เนี่ย
เพราะอะไร เพราะความเร่งมันจะมีความเร็วทั้งหมดกี่ตัว
เออ
มีสองตัว นะครับ ซึ่งหน่วยของความเร็วคือเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ
ยา
พอเราเอาเมตรต่อวินาทีมาคูณกัน มันจะได้เป็นเมตรต่อวินาที
กำลังสอง
กำลังสองนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเวกเตอร์ความเร็วมันเกิดขึ้นได้ทั้งสามกรณีนะครับ ซึ่งกรณีที่หนึ่ง ขนาดความเร็วเปลี่ยนไปจากทิศทางคงเดิมเป็นยังไง ความเร็วเปลี่ยนไปจากทิศทางคงเดิม เป็นยังไง
ก็ไปแนวตรงนะ
อ่า ก็คือเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราจะไปในทิศทางตรงใช่ไหมครับ ตอนออกตัวเราอาจจะออกตัวที่ความเร็วเท่าไหร่ล่ะ
สิบ
สิบนะครับ แต่พอไปถึงทางครึ่งหนึ่งจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ดี
ร้อย
หกสิบนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ อาการหาทิศทางขนาดของความเร็วเปลี่ยนไปแต่ขนาดคงเดิม แบบนี้เป็นยังไง ทิศทางการเคลื่อนที่เปลี่ยนนะครับอ่าก็คือไปทางซ้ายทางขวาไปข้างหน้าข้างหลัง
ยา ยา
นะครับ แต่ขนาดความเร็วยังคงเดิมหมายความว่ายังไง
เพราะมันไม่มีส่วน
หมายความว่าความเร็วมันคงที่ ใช่ไหมครับสมมติว่าเราขี่รถด้วยความเร็วสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือแค่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนั้นหรือไม่น้อยกว่านั้น นะครับก็ยึดหลักที่สิบไว้ นะครับอันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของขนาดทิศทาง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยนะครับทั้งทิศทางก็เปลี่ยนไปแล้วก็ขนาดก็เปลี่ยนไป หมายความว่ายังไง ต่างจากเดิมยังไง ต่างจากเมื่อกี้แค่เมื่อกี้เป็นความเร็วเท่าเดิมใช่ไหมครับ
เออ
แต่รอบนี้มันความเร็วมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเราขี่รถไปเจอทางเลี้ยวเราจะเบรกไหม
ไม่
เบรกแสดงว่าความเร็วมันลดลงหรือเพิ่มขึ้น
ลดลง
ลดลงนะครับ เออก็จะเป็นแบบนั้นนะ อ่าสำหรับสูตรการหาความเร่งนะครับ ความเร่งมีสมการคือ A เท่ากับเท่ากับอะไร เท่ากับอะไร สูตรมันอะไร A เท่ากับอะไร
A เท่ากับ U ลบ V
V ลบ U
V ลบ U ค่ะ
เออ ส่วน T นะครับ โดยที่ U คืออะไร U คืออะไร
ความเร็วปลาย
U คืออะไร
ความเร็ว
ความเร็วความเร็วอะไร
เริ่มต้น
เริ่มต้น
เนี่ย งง มันเห็นดี
ความเร็วต้น นะครับ V คือ
ความเร็ว
ความเร็ว
ปลาย
ความเร็วปลายหรือความเร็วสุดท้ายนั่นแหละนะครับ U กับ V ตัวไหนมาก่อนกันในภาษาอังกฤษ
U
U มาก่อนหรือ V มาก่อน
V มา
เออ U มาก่อนใช่ไหมครับ U V ก็จำไว้ว่าอันไหนขึ้นก่อนอันนั้นแหละเป็นต้น อันไหน อยู่ที่หลังอันนั้นก็เป็นสุดท้ายนะครับ T T คืออะไร
เวลา
T คือเวลา นะครับ เวลาเราใช้เหมือนกันเสมอไหม ใช้เหมือนกันเสมอไหม ถ้า U กับ V มาอย่างเงี้ยเราจะใช้ T ตัวเดียวกันไหม
เดียวกัน
ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน อ่าเมื่อกี้ไปในเรื่องสูตรของความเร่งไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของความเร่งในขณะหนึ่งนะครับความเร่งในขณะหนึ่งคือความเร่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งนะครับโดยช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงที่น้อยที่สุดนะครับหรือน้อยมากนั่นแหละก็คือ t มันก็ใกล้ศูนย์ t อาจจะเป็นเท่าไหร่ดี สัก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีก็ได้นะครับให้มันเข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดนะครับนี่มันคือความเร่งในขณะหนึ่ง นะอันนี้รู้ไว้แค่ความหมายก็พอนะครับ ความเร่งคงที่ความเร่งคงที่คืออะไร คืออะไร คือการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยความเร่งแบบสม่ำอะไร สม่ำเสมอ นะครับ อ่าเห็นตรงไฮไลท์แดงๆไหมครับ เขาบอกว่าเมื่อต่อไปนะครับครูจะให้ใบงานพวกเราไปทำ แล้วส่งท้ายคาบนะครับเป็นใบงานเรื่องความเร่ง อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการเรียนเพียงแค่นี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ